ครับ สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะครับ มาดูฟุตบอลเมื่อคืนกันดีกว่านะครับ เมื่อคืนพรีเมียร์ลีกนะฮะลงเตะกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมข่าวแรกนะก็ขอพูดถึงลิเวอร์พูลดีกว่านะครับ เมื่อคืนครับเจอกับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลครับที่สามารถคว้าชัยไปได้นะครับใน นัดนี้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับผมซึ่งเอเวอร์ตันนะฮะก็โดนใบแดงนะครับ ต้องเล่นสิบคนนะครับดวลกับสิบเอ็ดคนของลิเวอร์พูลนะครับผมมีจังหวะหนึ่งครับเจนคล็อปเขาออกมา ยอมรับนะครับว่าเขาเข้าใจนะครับในกรณีที่มันน่าหงุดหงิดมากๆนะครับกรณีที่โกนาเต้นะครับไปทำฟาวล์นะครับแล้วก็ไม่ได้โดนใบแดงนะครับผมเพราะว่าการที่ถ้าโกนาเต้ในจังหวะนั้นโดนใบแดงนะครับทีมเอเวอร์ตันก็สามารถที่จะกลับมาเล่น ได้ ง่ายขึ้นนะครับผมในกรณีแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกครับว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขามองว่าการที่ต้องเล่นเอเวอร์ตันสิบคนเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากกว่าตอนที่เล่นเอเวอร์ตันสิบเอ็ดคนเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยพอเหลือสิบคนเนี่ยกลายเป็นว่าลงมาตั้งรับลึกนะครับแล้วเขาเขารู้สึกว่าการเล่นสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดอ่ะมันง่ายกว่าสำหรับสไตล์ทีมเขานะครับสำหรับลิเวอร์พูลอ่านี่คือการที่อ่าคล็อปออกมาพูดนะครับผมก็ อ่าแน่นอนครับทีมสามารถเก็บสามแต้มได้แล้วนะครับไม่ว่ายังไงก็ออกมาพูดได้หมดแหละในทุกๆในทุกๆมุมนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆหงแดงนะครับก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับลิเวอร์พูลและพรีเมียร์ลีกครับว่านัดต่อไปจะทำได้ดีแค่ไหนครับ โอเคครับมาที่ทีมต่อไปนะครับผมขอพูดถึงบรรยากาศนะฮะการแข่งขันระหว่างอ่านิวคาสเซิลดีกว่าบ้างนะครับอ่าเมื่อคืนครับนิวคาสเซิลเรียกว่าถล่มเลยนะฮะคริสตัลพาเลซไปนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับนัดนี้เนี่ยแน่นอนครับก็มีคนที่อ่าถูกมองนะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญก็คืออ่าจังหวะที่โตนาลี่นะครับมิดฟิลด์นะครับอ่ามาจากเอซีมิลานนะครับก็เขานะครับมีข่าวว่าอ่ากำลังจะโดนแบนนะครับยาวๆเลยนะครับในกรณีของการที่เล่นพนันนะครับเจ้าตัวเองเขาก็ยอมรับสารภาพแล้วนะครับว่าเขาได้เล่นอ่าเล่นพนันฟุตบอลจริงๆนะครับผมตอนที่อ่าเตะอยู่กับเอซีมิลานนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับผลกำลังจะตัดสินลงมานะครับแล้วก็เป็นเอ็ดดี้ฮาวนะที่ได้โอกาสนะครับเปลี่ยนตัวลงมาเล่นนะครับจังหวะที่ตัวโตนาลี่เขาลงมาเล่นนะครับก็แฟนๆนิวคาสเซิลครับปรบมือให้กำลังใจกันนะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนักเตะได้มากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้นั้นเอ็ดดี้ฮาวก็เลยออกมาขอบคุณแฟนๆนะครับ ที่แสดงนะครับอะไรแบบนั้นนะครับกับนักเตะนะครับผมเพราะว่ามันบ่งบอกถึงว่า ยัง support นักเตะอยู่นะและยังคง happy กับวิธีการจัดการของสโมสรอยู่นะครับก็พร้อมสนับสนุนนะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับก็เป็นอะไรที่น่ารักนะครับน่าชื่นใจสำหรับแฟนๆของสาริกาดงแล้วก็ตัวของเอ็ดดี้ฮาวเองหรือโตนาลี่เองด้วยซ้ำครับ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาข่าวต่อไปนะครับก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับผมระหว่างอาร์เซนอลนะฮะกับอ่าเชลซีบ้างดีกว่านะครับผมล่าสุดครับอาร์เตต้านะครับเขาได้ออกมาพูดนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยบอกต้องบอกตรงๆว่าตัวเขาเองไม่ happy นะครับกับจังหวะที่ ทีมของเขาเนี่ยโดนจุดโทษนะครับโดยที่เขามองนะครับว่าชาลิบาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะครับใช้มือไปโดนลูกฟุตบอลนะครับมันเป็น ball to hand มากกว่านะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจังหวะที่เขาพยายามที่จะแจ้งผู้จัดการเขาก็โดนใบเหลืองด้วยซ้ำนะครับเขาก็เลยออกมาบอกว่าเขาไม่ยอมรับนะครับแล้วก็ไม่ไม่ happy เลยกับการที่ถูกใบเหลืองแบบนั้นด้วยซ้ำนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับอาร์เซนอลก็ยังกลับมาได้นะครับผมอ่าอีกสองประตูนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้ท่าน่าเสียดายนะเป็นแฟนๆของเชลซีมากกว่านะครับผมก็เป็นฟุตบอลที่สนุกมากๆครับสำหรับเมื่อคืนนะครับแล้วก็นั่นแหละครับอาร์เตต้าบอกว่าจังหวะจุดโทษจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ทำให้ลูกเกมของอาร์เซนอลเสียไปนะครับก็เสียโอกาสนะครับแล้วก็ทำให้บรรยากาศในการเล่นมันอึดอัดนะครับแล้วก็ได้ผลสกอร์แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเขาเองชัดเจนนะว่าไม่เชื่อในจังหวะนั้นนะที่ที่กรรมการให้จุดโทษนะครับผมก็เนี่ยโลกของฟุตบอลนะครับก็ต้องติดตามต่อไปครับอาร์เซนอลครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับกับพรีเมียร์ลีกครับ โอเคครับเมื่อกี้พูดถึงอาร์เซนอลแล้วนะครับมาพูดถึงทางด้านของอ่าเชลซีบ้างดีกว่านะครับผมอ่าโปเชติโน่นะครับโปเชติโน่นะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าโอ้เขาพอใจนะครับกับการเล่นของอ่าลูกทีมมากๆนะครับเพราะว่านัดนี้นะเป็นเชลซีนะครับที่เล่นได้เหนือกว่านะครับในมุมของในเขาอ่าในสิ่งที่เขามองเขาบอกว่าเชลซีของเขาลูกทีมของเขาเล่นเหนือกว่าอาร์เซนอลอย่างชัดเจนครับผมแล้วก็อาน่าจะสามารถคว้าสามแต้มนะครับได้เลยด้วยซ้ำนะครับมันน่าเสียดายมากๆนะครับที่ปล่อยให้อาร์เซนอลมีโอกาสนะครับแล้วก็กลับมายิงได้ในนาทีที่เจ็ดสิบกว่านะครับแล้วก็มันยิ่งกลายทำให้อาร์เซนอลมีความเชื่อขึ้นนะครับที่จะกลับมาได้แล้วก็กลับมาได้จริงๆนะครับมันก็ต้องดูต่อไปครับสำหรับเชลซีนะครับว่าฤดูกาลนี้จะไปได้ถึงไหนครับเดี๋ยวใจช่วยครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นบอลคู่ดึกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็เมื่อคืนนะครับเอาชนะนะครับดาบคู่ไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมโดยได้ประตูจากแม็กโทมิเน่หนึ่งลูกนะครับก่อนเลยนะครับผมแล้วก็มาได้ประตูสุดสวยของดาโลนะครับอีกลูกหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ยเทนฮากครับออกมาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าครึ่งแรกนะครับบรรยากาศคือแมนยูเรียกว่าต่อบอลได้ได้ห่วยแตกมากๆนะครับสำหรับเขาก็มองลูกทีมแบบนั้นนะครับแล้วก็โชคยังดีครับที่อ่า ครึ่งหลังนะแมนยูสามารถกลับมาเล่นได้ได้ตามระบบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเขาก็มองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะการเบรกเล่นทีมชาตินะครับเขาบอกว่ามันยากทุกครั้งเวลานักเตะกลับมาจากการเล่นทีมชาตินะครับเพราะว่าต้องนักเตะก็จะถูกปรับไปเล่นระบบทีมชาตินะครับแล้วพอกลับมาเนี่ยบางทีจังหวะอะไรต่างๆมันมันเพี้ยนไปมันเสียไปนะครับเทนฮากก็มองเป็นเรื่องนี้นะในการที่รับใช้ทีมชาตินะก็ต้องยอมรับว่าแมนยูเป็นทีมที่ เป็นทีมใหญ่นะแต่เทียบกับความสม่ำเสมอกับทีมใหญ่ด้วยกันยังค่อนข้างที่จะน่ากลัวและอันตรายกว่านะครับยังไงเทนฮากต้องเอากลับมาได้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ